ผมแนะนำการ ตรวจเลยนะครับผมผม strip นะครับชุดตรวจท่านผู้ชมตรงๆนะครับผมตรงๆเลยนะครับ ครับหากตัว C ขึ้นขีดเดียวแสดงว่าเป็นผลลบครับผมรีวิวชุดตรวจ ATK นะครับผมแบบ Home Use ท่านผู้ชมแล้วก็มีเครื่องหมายอย.ในตัวด้วยยี่ห้อ HipBiotech นะครับแนะนำโดยกระผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผม ซึ่งกล่องนี้ผมซื้อมานะครับในราคาประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทเองท่านผู้ชมซื้อทางออนไลน์มานะครับใครที่ซื้อทางออนไลน์มาก็สามารถสั่งซื้อได้ท่านผู้ชมทาง Shopee Lazada นะครับผมเดี๋ยว link ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมแกะกล่องออกมาท่านผู้ชม นะฮะ ที่สำคัญต้องมีอย.นะท่านผู้ชมอันนี้เป็น หกสี่ศูนย์ศูนย์สี่หกศูนย์ นะครับ ก็จะมีก้านสวอปนะครับยี่สิบก้านด้วยกันอันนี้คือยี่สิบชุดเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เป็นกล่องนะครับเป็นกล่องที่เขาเอาใช้ในการ เสียบหลอดเนาะเอาเสียบหลอดนะครับผมเสียบหลอดแล้วก็ อันนี้เป็นคำแนะนำนะครับผมคำแนะนำนะครับ คำแนะนำชุดตรวจนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ อันนี้เป็นถุงนะครับถุงทิ้งถุงทิ้งนะครับผมแล้วก็นี่เป็นตัว กระเป๋าน้ำยานะครับผมเอาใส่น้ำยานะครับอันนี้เป็น ตัวน้ำยานะน้ำยาบิดตัวนี้เราเอาใส่กระเป๋าตัวนี้แล้วก็ ก้านสวอบ การแกว่งน้ำยาตัวนี้ในหลอดแล้วก็ หยอดบน strip นะครับผมอ่านี่ก็เป็น strip HipBiotech นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมแนะนำการ ตรวจเลยนะครับผมผมจะลองตรวจของผมด้วยเนาะโอเคนี่คือเป็น strip นะครับชุดตรวจท่านผู้ชมนี่นะครับ ก็เวลาหยอดก็คือหยอดตัว S นะครับผมตรงนี้ตัว S ตัวนี้นะครับผมอ่าวางไปก่อนนะครับ โอเค แกะตัวกระป๋องนี้ขึ้นมาก่อนนะฮะ อ่านี่คือกระป๋องนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็คือน้ำยานะครับผม อ่านี่ก็คือเราก็เก็บไว้แบบนี้นะครับผมเวลาเราตรวจเนาะ โอเคนะ โอเคบิดแบบนี้นะครับผมบิดบิดแบบนี้ แล้วก็เอาเทใส่แบบนี้ อึ๊บโอเคน้ำยาก็อยู่ตรงนี้นะครับผม น้ำยาอยู่ตรงนี้นะครับต่อไปจากนั้นก็เอาก้านสวอปตรงนี้เนาะ อ่า ฉีกออกมาด้านนี้ นี่นะครับผม นี่ก็แย่อยู่รูจมูกของเรานะครับผมหนึ่งข้างนะครับแบบลึกๆเลยท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวไปแย่พร้อมกันนะครับ โอเคผมก็เอาแย่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือก้านของเขานะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็บีบหน้าแบบนี้เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยนะครับผมเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วครับแล้วก็แย่เข้าไปตรงๆนะครับผมตรงๆเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ นะฮะ กระดก หางขึ้นเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็หมุนนะฮะ อันนี้สุดแล้วเนาะ คั่วออกมาเล็กน้อยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เอาเหยื่อเทลงในกระป๋อแบบนี้นะครับผม ไม่ใช่เท เอาเสียบในกระป๋อแบบนี้นะครับผม แล้วก็ แกว่งแกว่งแกว่ง <coughs> โอเค แกว่งแกว่งแกว่งแบบนี้นะครับ <coughs> โอ้ย นี่นะครับผม แกว่งแกว่งแบบนี้ โอเค พอได้ที่แล้วนะครับผมก็ ถอดออกมานะฮะ ปิดฝาจุกนะฮะ ปิดจุก โอเค แล้วก็ไปหยอดที่สติปนะครับผม เก็บก้านเข้าให้เดิมด้วยก็ดีนะครับท่านผู้ชม โอเค ไปหยอดสติปกันครับ โอเค ก็หยอดไปประมาณ สามถึงสี่ หยดนะครับผม หยอดไปเลยตรงๆนะครับผม โอเค สี่หยด แล้วก็จับเวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับผม เพื่อที่จะอ่านผลนะครับผม การอ่านผลนั้นก็จะมีอยู่ สองขีดด้วยกันก็คือขีดตัว T กับตัว C นะครับ หากขึ้นเฉพาะตัว C นะครับผม ก็เป็นผลลบนะครับ หากขึ้น T ด้วย T กับ C สองขีดก็จะเป็นผลบวกนะครับผม ซึ่งจากเอกสารน้ำยานะครับ ปรากฏว่าเขาให้อ่านที่ ยี่สิบ นาทีนะครับผม ถึงจะได้ผลที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าอ่านผลที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ได้เช่นเดียวกัน ยี่สิบ นาทีจะโอเคที่สุดนะครับผม โอเค เรารอ รอประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับผม โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ปรากฏว่าขึ้นขีดเดียวคือตัว C นะครับ หากตัว C ขึ้นขีดเดียวแสดงว่าเป็นผลลบครับผม ส่วนหากขึ้นตัว T ด้วยจะเป็นผลบวกนะครับ แม้จะจางๆก็ตาม หากขึ้นตัว T ด้วย แม้จะจางๆก็ตามก็จะเป็นผลบวกนะครับผม อันนี้ไม่ขึ้นนะครับผม โอเคท่านผู้ชมครับ สำหรับการรีวิวแนะนำชุดตรวจ atk นะครับผม โอเคครับ อย่างไรก็อย่าลืมทิ้งนะครับในถุงไบโอฮาซาร์ดถุงนี้ด้วยนะฮะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ตัวนี้ด้วย ตัวหลอดด้วยนะครับ ทิ้งเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ การก็แล้วแต่เรานะ ก็ทิ้งเข้าไปนะครับ โอเคท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวชุดตรวจ นะครับ พร้อมวิธีการตรวจนะครับ ชุดตรวจ atk ยี่ห้อ HipBiotech นะครับ ราคาประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทเองท่านผู้ชม link ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ไม่ยากเลยท่านผู้ชม ถ้าหากใครขึ้น สอง ขีดก็แนะนำให้ติดต่อสถานพยาบาลใกล้บ้านนะครับผม เพื่อรับการรักษาต่อไปนะครับ โอเคท่านผู้ชม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ